สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีเรื่องราวข่าวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกแล้วว่าช่วงนี้ประเภทน้ำมักจะพุ่งดีมากเหลือเกินโดยเฉพาะน้ำยาง พุ่งรับดีมาร์ทั้งถุงมือถุงยางกยท.เผยน้ำยางราคาพุ่งแซงยางแผ่นหลังโควิดซาความต้องการถุงมือยางเพิ่มขึ้นทั้งสเปนอเมริกายุโรป เล็งตั้งโรงงานนั่นเอง ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายประพันธ์บุญเกียรติประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เปิดเผยว่าขณะนี้ราคาน้ำยางสดเดือนมิถุนายน 2563 ประเภทน้ำยางข้นเพิ่มขึ้นเป็น 44 บาท 52 สตางค์ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจาก 4 บาท 34 สตางค์ต่อกิโลกรัมหรือเพิ่มขึ้น 10.89% นั่นเองหากเทียบช่วงเดียวกันของปีก่อนเพิ่มขึ้นแค่ 6.46% จาก 52 บาทต่อกิโลกรัมในเดือนก่อนเนื่องจากสถานการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลให้มีความต้องการน้ำยาง ข้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะผลิตถุงมือยางหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มคลี่คลายผลิตภัณฑ์ทำจากยางเริ่มมีความต้องการเพิ่มขึ้นเช่นถุงมือยางเพื่อใช้ในการแพทย์เพิ่มขึ้นถุงยางอนามัยเพิ่มขึ้นรวมทั้งประเทศไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก่อนประเทศผู้ผลิตยางรายอื่นและเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์โรงงานประกอบรถยนต์เริ่มเปิดสายการผลิตอีกครั้งราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นจาก อุปสงค์น้ำมันจะฟื้นตัวขึ้นรวมทั้งนักลงทุนเริ่มเข้าซื้อยางในตลาดล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกลุ่มประเทศในยุโรปทั้งสหรัฐอเมริกาสเปนสนใจเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานเพื่อผลิตถุงมือยางในประเทศจำนวนมาก เพราะมองว่าจากการระบาดของโควิด -19 ความต้องการถุงมือยางยังจะมีมากอยู่อีกประมาณถึง 3 และ 5 ปีไปข้างหน้าซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกที่น้ำยางข้นซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำแต่มีราคาพุ่งสูงกว่ายางชนิดอื่นๆทุกชนิดและคำสั่งซื้อยางพาราไทยยาวไปถึงปลายปีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ 5 เดือนแรกของปี 2563 ระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม ไทยได้ส่งออกยางพาราได้ถึง 1,686,992.16 ตัน คิดเป็นสัดส่วนก็ 42.4% ของยอดขายรวมทั้งปี 2563 ปริมาณที่ 3,978,984.18 ตัน ลดลงที่ 61,413.02 ตัน ลดลงก็คือ 3.51% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ส่งออกได้ถึง 1,748,405.1 ตัน โดยจีนจะนำเข้าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องท่ามกลางวิกฤตการระบาดของโควิด -19 โดยจีนนำเข้าที่ 1,69,889.3 ตัน เพิ่มขึ้นจาก 97,500 ตัน หรือเพิ่มขึ้น 10.03% นั่นเองจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งก็นำเข้ายางพาราไทยในปริมาณที่ 972,389 ตัน โดยคิดเป็นสัดส่วนก็ 63.42% ของการส่งออกทั้งหมดนั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องน้ำยางข้นในวันนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าก็ดีใจแทนพ่อแม่พี่น้องที่สำหรับคนที่ทำน้ำยางข้นว่าจะได้ราคาไปอีกถึง 2-3 5 ปีจากนี้ไปก็ขอให้ สมหวังดังที่ปรารถนาดังที่ ชาวสวนยางพาราต้องการก็แล้วกันนะครับผมชอบคลิปนี้สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับข่าวคราวคืบหน้ามีอะไรมาอีกครั้งหนึ่งจะมาอัปเดตบอกกันต่อไปครับ